ทยอยมาแล้วค่ะ วัดป่าบ้านตาด กฐินปี 2567 นะคะ ในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 และปีนี้เราก็ได้มาอีก ครั้งหนึ่ง ซึ่ง ก็โดยประจำเวลา วันพระใหญ่ เราก็จะมาตักบาตร ทำบุญที่นี่เป็นประจำค่ะ <coughs> คนเยอะมากค่ะ ก็เลย แยกเป็นสองฝั่ง เราก็อยู่ฝั่งนี้ ก็จะได้ตักบาตรกับ หลวงพ่อสุธรรมนะคะ ท่านกำลังมาค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ยบุญญาบารมี เราตักบาตรด้วยตั้งแต่สมัย หลวงตามหาบัว หลวงพ่อปัญญาค่ะ และนี่ ก็เป็นเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบันสาธุ
ครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าคุณพระราชวชิระธรรมาจารย์หรือหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมนั้นนะครับท่านเป็นพระมหาเถระเป็นร่มโพร่มไทรให้กับญาติโยมศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านได้ พระราชทานนะครับตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับโดยปกติแล้วนะครับการที่พระสงฆ์จะมีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะนั้นนะครับจะต้องเริ่มจาก เป็นพระสงฆ์นะครับ สมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรนะครับชั้นตรีโทเอกนะครับตามระดับชั้นขึ้นมาแล้วก็ถ้าได้ประกอบคุณงามความดีนะครับเป็นที่ประจักษ์ชัด ถึงจะได้ตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ แต่ว่าในโอกาสอันเป็นมงคลนี้นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับพระองค์ท่านได้พระราชทานตั้งสมณศักดิ์ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะครับ เป็นพระราชาคณะชั้นราชเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องผ่านพระครูไม่ต้องผ่านพระราชาคณะชั้นสามัญนะครับเป็นพระราชาคณะชั้นราชในราชทินานามพระราชวชิระ ธรรมาจารย์นะครับ ญาติโยมอาจจะไม่คุ้นเคยในการเอ่ยในหลายครั้งก็จะเอ่ยนามสมณศักดิ์และก็ตามด้วยนามของพ่อคือพระราชวชิรธรรมาจารย์และก็หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมนะครับเพื่อให้ญาติโยมได้ทราบได้ เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับก็ขออนุญาตได้เรียนประชาสัมพันธ์ครับ มีพระสงฆ์นะครับมาร่วมนะครับในการกฐินสามัคคีในวันนี้ 89 รูปนะครับมีพระสงฆ์ สังกัดคณะจีนนิกาย1รูปนะครับแล้วก็สามเณรอีก7รูปนะครับ ครับก็ถือว่า ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์นะครับเป็นอย่าง สูงยิ่งนะครับ
หรือที่เราทราบก็คือ เปิดสามแดนโลกธาตุทั้งมนุษย์สวรรค์นรกสามารถมองเห็นกัน มีความเป็นมาว่ามีภิกษุ30 รูปชาวเมืองไทรัฐะ เมื่อจำพรรษาอยู่แล้ว มีความประสงค์ อยากจะมากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ด้วยหนทางระยะในการเดินทางถือว่ายาวไกล จึงเดินทางมาไม่ถึงวัดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อยู่จำพรรษาก่อน เมื่อออกพรรษาแล้ว ภาวนาเสร็จก็พากันออกเดินทาง ปรากฏว่าในฤดูกาลนั้นก็ยังไม่สิ้นหน้าฝนสักเท่าไหร่ ในหนทางการเดินก็มีทั้งโคลนตมบ้างตามถนนหนทาง ทำให้ทั้งชายสบงจีวร ของภิกษุเหล่านั้น มีการเปื้อนโคลนตม พอ มากราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จพระองค์ก็ทรงถามความสุขดิบของภิกษุเหล่านั้น ก็ได้แลเห็น ชายคาผ้าสบงจีวรของภิกษุที่มีการเปื้อนโคลนตม พระพุทธองค์ก็เลยทรงเห็นว่า พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษานั้น ควรที่จะได้รับอานิสงส์แห่งผ้ากฐินก็คือผ้าผัดเปลี่ยนก่อน นั่นถือว่าเป็นครั้งแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธานุญาต ให้พระภิกษุสงฆ์มีผ้าผลัดเปลี่ยนได้เป็นครั้งแรกในพระพุทธศาสนา ครั้งที่สองก็คือพระนางวิสาขา ได้ทูลขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการตัดผ้าน้ำฝน ถวายแก่พระภิกษุ มีสองครั้งที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาต หลังจากทรงอนุญาตแล้ว ภิกษุเหล่านั้นเมื่อรับ อานิสงส์ผ้ากฐินก็จะนำผ้าขาว มาตัดมาเย็บมาย้อมจึงเป็นที่มาของกฐินะแปลว่าไม้สะดึง ซึ่งจนใช้เป็นไม้ที่ใช้ตึงผ้าในสมัยพุทธกาล ก็มีความเป็นมาย่อๆถ้าจะเล่ายาวก็คงจะยาวเกินไปคนรับใช้ ของท่านสิริธรรมเศรษฐี ท่านสิริธรรมเศรษฐีนี่ทำบุญกับพระสงฆ์องค์สามเณรอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอยู่ประจำ มีความศรัทธาแล้วครั้งหนึ่งเกิดความศรัทธาว่า อยากจะพาพระราชบริวารของตัวเองทำบุญกฐินบ้าง ก็เลยตั้งกองกฐินที่ บ้านของตัวเองของบ้านเศรษฐี พอดีท่านนายติณบาลเนี่ยเห็นผู้เป็นนาย ทำกฐินก็เกิดความศรัทธาอยากจะทำบ้าง แต่ตัวเองเนี่ยไม่มีปัจจัยเงินทอง ที่จะร่วมบุญกับท่านเศรษฐี มีแค่เสื้อผ้าเก่าๆที่ตัวเองใส่อยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเรานำเสื้อผ้าเหล่านี้ไปซักใหม่ แล้วก็นำมาขายได้เงินเท่าไหร่ก็จะร่วมบุญกับท่านเศรษฐี คิดอย่างนั้นก็เกิดความศรัทธาก็ไปหาตัดใบตองกุงหรือใบไม้ ในสมัยพุทธกาล มาตัดเป็นเย็บเป็นเสื้อ และก็กางเกงใส่พอปิดบังอวัยวะของตัวเอง เพราะเกิดความศรัทธาที่อยากจะทำบุญกฐินด้วย ก็เลยนำเสื้อผ้าของตัวเองไปเล่ร่อนขาย พอคนเห็นเขาก็หัวเราะ เยาะเย้ยท่าน ติณบาล ไม่มีผู้ใดซื้อเสื้อผ้าจากนายติณบาลเลย จนไปถึงพ่อค้าคนหนึ่งเห็นแล้วก็เกิดความสงสาร เลยบอกว่าจะขอซื้อ เสื้อผ้าเก่าๆของท่าน โดยถามว่าท่านจะขายเสื้อผ้าเก่าๆนี้ไปทำอะไร ก็เล่าความให้ฟังว่าท่านสิริธรรมเศรษฐีท่านจะทำบุญกฐิน กับผมเกิดความศรัทธาเป็นบ่าวรับใช้อยากจะร่วมทำบุญกฐินด้วย แต่ตัวเองไม่ได้เกิดในตระกูลที่มั่งมีไม่มีทรัพย์สินเงินทอง จึงได้ไป นำเสื้อผ้าของตัวเองที่เก่าๆขาดๆมาขายเพื่อจะนำเงินไปร่วมบุญกับท่านเศรษฐี เมื่อพ่อค้านั้นได้ยินแบบนี้แล้ว ก็เกิดความปลื้มปิติศรัทธาว่าพราหมณ์ผู้นี้มีหัวใจ อันศรัทธาอย่างแรงกล้ายิ่งนักก็เลยสนอง รับซื้อเสื้อผ้าไว้สี่กหาปณะ สี่กหาปณะในสมัยพุทธกาล ถ้าเทียบเข้าปัจจุบันก็เท่ากับ1 บาทของเราณปัจจุบัน ท่านติณบาลได้เงินแล้วเกิดความดีใจอย่างยิ่ง นำเงินเนี่ยไปหาท่านสิริธรรมเศรษฐี แล้วก็ไปกราบเรียนนายว่าข้าแต่ท่านเศรษฐีผู้เจริญ กับผมเป็นบ่าวรับใช้ชื่อติณบาลมีความศรัทธาอยากจะร่วมบุญกฐินด้วย แต่ตัวเองไม่มีทรัพย์ ไปขายเสื้อผ้าของตัวเองมาได้เงินมาสี่กหาปณะ1 บาทจะร่วมบุญกฐินกับท่านได้หรือไม่ ท่านเศรษฐีก็บอกว่าได้ แต่กองบริวารกฐินของเรานั้นครบสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้ว ขาดแค่2 อย่างเท่านั้นที่ยังไม่ครบก็คือด้ายกับเข็ม
เข็มกับด้าย
เมื่อท่านติณบาลได้ยินแบบนั้นโอ้ต่างดีใจรีบไปหาซื้อด้าย กับเข็มมาเข้าร่วมกองกฐิน เป็นเหตุที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งว่าช่วงท่านติณบาล ได้ถวายด้ายกับเข็มเข้ากองกฐิน ทั้งเทวดาชาวเมืองในเมืองของเศรษฐีนั้นได้รับรู้เรื่องต่างพากันอนุโมทนาสาธุการขึ้นดังๆร่วมกับท่านติณบาล จนได้ถวายเข้าในกองกฐิน ความทราบถึงผู้เป็นพระราชา ก็เลยถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมีเสียงประชาชน เขาสาธุการขึ้นดังขนาดนั้น ก็เลยเล่าเรื่องท่านติณบาลนี้ให้ฟัง ทีนี้ผู้เป็นพระราชาก็อยากจะได้บุญกับท่านติณบาลว่าบุญแบบนี้ที่จะมีคนสาธุการขึ้นดังๆแบบนี้ทั่วเมืองหาได้ยาก ก็เลยบอกว่าจะขอซื้อบุญกับท่านติณบาลนี้ ก็ไปถามซื้อท่านติณบาลก็บอกว่าไม่ขายเพราะบุญนี้ ทำด้วยตัวเองทำด้วยความศรัทธาไม่สามารถที่จะแบ่งปันได้ แต่ถ้าพระองค์อยากจะได้บุญกับผมมีวิธีการอยู่ คือนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วย
ความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่คณะสัตยาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ที่เข้ามาพร้อมเพรียงกัน ในวัดป่าบ้านตาด ก็ด้วย จิตเจตนาที่จะมาร่วมกัน ทอดถวายกฐินสามัคคีในวันนี้ เพราะฉะนั้นวัดวาของเราที่มีความมั่นคง
กฐินัตถาโร ภะคะวตาปุคคลัสสะอัฏฐารวเสเนวะอนุญญาโต นานยตระปุคคลัสสะอัฏฐาราอัตตังโหติกฐินันเตหิวุตังภะคะวตา นะสังโฆวากะโนวากฐินังอัฏฐรติ สังฆสจกนัสจสามัคคิยาปุคคลเสวะอัฏฐารา สังฆสปีกนัสปีตัสเสวะปุคคลสปีอัตตังโหติกฐินัง อิดานิกสิมังกฐินาดุสังดัสสามกฐินังธาริตุง โยจินโนจีวะโรวาดุปละจีวะโรวา โยวาปนาอุสหิสติหัตเทวะจีวรกัมมังวิทาเปตวา สัพวิธานังอปริหาเปตวากตินังธาริตุง สมัทโท ภาวิสติ